ครับสวัสดีนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะ วันนี้ผมก็มีวิธีการถักนะครับ ถักเชือกใส่ไฟแช็กนะครับนะเป็นห่วง นะครับ อ่าถักง่ายๆครับไม่ยากเอาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงครับ นะครับมาดูวิธีการมัดอ่ะ มัดไฟแช็กนะครับ ทำเป็นพวงกุญแจนะครับ อันนี้เราก็ตัดเชือกเนี่ยผมตัดเชือกมาสองเส้นนะ นะครับ ความยาวของเชือกวิธีการก็ เราก็ม้วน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 จนมาสุดเนี่ยครับ นะ แล้วก็เผื่อไว้สักคืบหนึ่ง สองเส้นสองสีนะครับเท่ากันเอาสีอะไรก็ได้นะครับตามเหมาะสมเลย ก่อนอื่นตัวนี้เดี๋ยวมาต่อกัน ต่อเชือกกันไปนี่ก่อน นะครับ ใช้สีเดียวก็ได้นะครับใช้สองสีก็ได้ นะครับต่อเชือก นะผมจะมัดจากตูดนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเชือกไว้หนึ่ง อ่ะตัวนี้ผมต่อปลายเชือกไว้นะครับอ่ะเพื่อให้มันมองเห็นชัดเจนนะเวลาถัก นะครับ อันนี้ตรงที่เราต่อกันครับ นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ นะครับ พลิกมานี้นะครับ พลิกมาด้านหลังนี่ กลับด้านนี้ ง่ายๆนะครับ ทีนี้ เชือกสีเหลืองนะครับ เอามานี้ไหมครับอ่ะเอามานี้สีเขียว ครับ เชือกสีเขียวนี่อ้อมมาข้างหลัง แล้วก็มาสอดเข้านี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะผมแรกนะครับ ผมที่สองสีเหลืองเหมือนกันนะครับนี่สีเหลืองสีเขียว นะครับ สีเขียวก็อ้อมมา นี่ จัดเรียงที่สวยนะครับ กี่สีสีอะไรสีเหลืองเหมือนเดิมสีเหลืองนะครับสีเหลืองทับบนแล้วมันจะเป็นลายเดียวกันนี่ สีเขียวอ้อมแมงหลัง นี่ทับไปนี้แล้วก็ เอาปลายมันสอดนะครับสอดมานี่ ครับ อืม นี่นะครับเส้นมันก็จะทะแยงทะแยงมาอย่างนี้นะนะครับนะสีเขียวจะอยู่ด้านข้าง ทำอันนี้ สีเขียวทับ อ้อมมาข้างหลัง นะครับเอาแล้วก็ทำอย่างนี้ไปจนสุดไฟแช็กเราเลยนะครับ นี่ นะครับ อ่าปรับเรียงนะครับเป็นที่สวย สีเหลืองทับมา สีเขียว อ้อมไป ครับนี่ แล้วก็เอาปลายมันนี่นะครับสอดขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำไปเรื่อยนะครับก็ทำไปเรื่อยถักไปจนถึงนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ถักนะครับมาถักไปจนถึงถึงขอบนี่นะครับอ่าถ้าเราใช้สองสีนะครับนี่มันจะเป็นสีเขียว สีเหลืองนะครับ สันเขียวสันเหลืองนะครับสองสี อ่าพอรอบสุดท้ายนะครับทีนี้เราจะทำเป็นที่ใส่พวงกุญแจนะครับ นะ ดูนะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ม้วนมานี่ ส่วนตัวนี้ นะครับ อ่ะม้วนอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่ เจอกันอยู่อย่างนี้นะครับ อ่ะ ตัวเขียวในตัวนี้นะครับขึ้นไปนี้ นะครับ ตัวเหลืองอ้อมไปข้างหลัง ค่อยๆลูดมานะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้ครับ อันนี้นะครับเสร็จแล้วออกมาลักษณะนี้ครับ นี่ ห่วงแล้วนะครับ นี่เป็นห่วงละนี่เราก็ ปรับแต่งให้มันลงมาข้างล่างอีกก็ได้นะครับหรืออยู่ประมาณไหนตามเหมาะสมเลยนะครับอ่ะอยู่นี่ แล้วก็ตัดนะครับ ครับหรือจะไปใส่พวงกุญแจก็ได้นะครับนี่ใส่พวงกุญแจก็ได้นะครับเพิ่มเข้าไป อ่า เสร็จแล้วครับ อ่า เรียบร้อยครับ เราก็ได้พวงกุญแจที่สวยนะครับ นี่สวยงามครับผม อ่าโอเคนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับงานถักเชือกสวยๆแบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยววันนี้ก็ ลองไปฝึกหัดดูนะครับเดี๋ยวไว้ตามติดตามคลิปต่อๆไปกันนะครับนะเรื่องของงานถักเชือกสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม